ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 25 มกราคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ เอาละยังไงงานนี้ผีคุยกับสิงห์แล้วในการแลกตัวการ์นาโชกับเอ็นกุนกูนะเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งแมนยูกับทางด้านของฝั่งเชลซีกำลังพิจารณาดีลในการแลกตัวกันระหว่างอาเรนโดอากานาโช กับคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูในครั้งนี้โดยการนาโชเองสอแววจะย้ายออกจากทางด้านของฝั่งแมนยูในตลาดหน้าหนาวนี้โดยตอนแรกเนี่ยเชื่อมโยงกับนาโปลีที่ต้องการตัวแทนของควินซ่าควารัสเคเลียก่อนที่ต่อมาทำเป็นเชลซีนะฮะกลายเป็นทีมที่ตกเป็นข่าวหนักมากที่สุดในครั้งนี้โดยฟอเรียนเพชเทนเบิร์กนะฮะผู้สื่อข่าวคนดังแห่งสกายเยอรมนีนั้นรายงานข่าวบอกว่าแมนยูกับเชลซีกำลังแลกเปลี่ยนไอเดียในดีลแลกตัวกันระหว่างอาเลอันโดกานาโชกับทางด้านของคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกู โดยเอ็นกุนกูเนี่ยไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นในเกมที่สำคัญให้กับทางด้านของฝั่งเชลซีมากมายนักในฤดูกาลนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นการได้ลงตัวจริงในบอลถ้วยคาราบาวคัพและก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกทำให้มีข่าวในการย้ายทีมในครั้งนี้อย่างต่อเนื่องซึ่งแพชเชนเบิร์กเองก็ระบุเลยนะว่าทั้งสองสโมสรยังไม่ได้ตัดสินใจเด็ดขาดว่าต้องแลกตัวกันอย่างแน่นอนในครั้งนี้แต่ว่าเป็นไอเดียที่กำลังพิจารณาในเวลานี้เช่นเดียวกันนะ ผมเป็นแต่ว่างานนี้ถ้าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะฮะคิดไว้อยู่แล้วเนี่ยงานนี้ก็บันเทิงเลยสิครับผมบอกได้เลยมันอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงอาโมริมหวังเห็นมาซารุอุยฟื้นร่างล่องตัดเจ้าสัวในครั้งนี้นะ เมื่องานนี้โรเบน อาโมริมเฮดโค้ชของฝั่งแมนยูเองนั้นกล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนจะพบกับทางของฟูแลมบอกว่าลุ้นเห็นกองหลังนูแซมมาซารุอุยฟิตกลับมาอีกครั้งว่ามัชไทโดริกและก็เบรนิโยโรอาจจะไม่พร้อมในครั้งนี้โดยมาซารุอุยที่รายชื่อใน งานในยูโรปาลีกปรับแรนเจอร์ FC ไป 2-1 นัดเมื่อวานนี้นั่นก็เป็นเพราะร่างน่วมนะฮะจึงได้พักในครั้งนี้แต่เกมที่หวังที่จะยกระดับผลงานขึ้นยังไงซะก็ต้องพึ่งแข้งโมร็อกโกเช่นกันยิ่งเวลานี้มัชไทเดริกและก็เบรนิโยโรเองนั้นเจ็บเพิ่มเติมอีกผมก็ไม่ทราบดีนะว่ามัชไทเดริกและก็เบรนิโยโรเองนั้นเล่นได้ไหมการเปิดปากผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการในครั้งนี้โดยเดนนี่เองก็หลงเหลืออาการปวดทั้งร่างกายเหนื่อยล้าและเขาเนี่ยก็เล่นไปแล้วหลายเกมในช่วงนี้ซึ่งมัชไทก็ช้ำเป็นหย่อมๆดังนั้นก็ต้องใส่ใจเขาเป็นพิเศษไว้เรามาดูกันวันแข่งขันจะเป็นเช่นไรซึ่งบอสในวัย 39 ปีรายนี้ยังแจ้งความคืบหน้าของแบ็กซ้ายบรุกชอที่ซีซั่นนี้อาการบาดเจ็บมีรบกวนนะฮะเขาจะกลับมาฟิตเพื่อจะซ้อมกับทีมกุนซือชาวโปรตุเกสได้เสริมจากนั้นก็จะเริ่มเพิ่มจำนวนเวลาฝึกมากขึ้นเพราะเราเองนั้นไม่ได้ฝึกฝนกันบ่อยขนาดนั้นที่ทราบก็คือยืดเส้นยืดสายช่วง10 นาทีแรกจึงค่อยไปทำงานเพื่อจะยกระดับความฟิตขึ้นมา ผมไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาแข่งขันได้อีกเมื่อไหร่นะแผนคือให้ซ้อมเปล่า2 สัปดาห์จากนั้นถึงได้เวลาเคาะสนิมในครั้งนี้เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับทางด้านของโรเบนก็เป็นห่วงเขาอยู่พอสมควรนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแบรดฟอร์ดเมินไก่ค้อนหวังจะลุยต่างแดนโดยงานนี้ทางด้านของมาคาแบรดฟอร์ดนะฮะปฏิเสธโอกาสที่จะเข้าร่วมทีมในพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะสเปอร์และก็เวสต์แฮมโดยแบรดฟอร์ดนั้นมีโอกาสจะย้ายออกจากทางด้านของโอลด์แทรฟฟอร์ดมาตลอดตลาดมกราคมนี้หลังจากที่ไม่ได้รับความไว้วางใจตั้งแต่บริเวณอาโมริมเข้ามาทำงานต่อจากทางด้านของเอริกเทนฮากโดยการรายงานข่าวล่าสุดสื่อในอังกฤษบอกว่าสเปอร์และก็เวสต์แฮมเองนั้นได้แสดงความสนใจในตัวของเขาแต่ว่าแบรดฟอร์ดเองปฏิเสธทันทีตอนนี้ดูเหมือนว่าแบรดฟอร์ดนั้นมีความตั้งใจที่อยากจะย้ายไปที่สโมสรที่มีโอกาสในการคว้าถ้วยรางวัลมากกว่าโดยมีทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และก็เอซีมิลานเป็น2ทีมที่กำลังให้ความสนใจในครั้งนี้แต่ด้วยค่าจ้างมหาศาลของแข้งวัย18รายนี้ซึ่งคาดกันว่าจะอยู่ที่ประมาณราว 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อาจจะทำให้โอกาสในการย้ายทีมนั้นมีจำกัดที่มากขึ้นนะฮะโดยเฉพาะกับบาร์เซโลนาที่กำลังมีปัญหาด้านการเงินและคาดการณ์กันว่าแมนยูเองนั้นจะปฏิเสธข้อเสนอในการยืมตัวใดๆจากคู่แข่งในพรีเมียร์ลีก ดังนั้นจูเวนตุสเองจึงต้องพิจารณาเป็นทางเลือกที่ มีความเป็นไปได้โดยเฉพาะพวกเขาเองเป็นสโมสรเดียวที่มีศักยภาพในการทำข้อตกลงในการยืมตัวในครั้งนี้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องลุ้นนะฮะแบรดฟอร์ดว่าจะอยู่หรือจะไปตอนนี้ยังผีเข้าผีออกอยู่นะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูเข้าหรือยังอัปเดตทางด้านของสถานการณ์ก่อนที่จะนัดสุดท้ายยูโรป้ารอบลีกเฟสในครั้งนี้ โดยหลังจากที่จบนัดรองสุดท้ายยูโรป้าลีกเฟสมีทีมไหนกันบ้างที่เข้าสู่รอบน็อกเอาท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแมนยูเข้ารอบหรือยังมีลุ้นจนอันดับสูงสุดที่เท่าไหร่หาคำตอบกันสักหน่อยนะฮะเมื่อณตอนนี้มีเพียงแค่บราซิโอทีมเดียวเท่านั้นที่ตีตั๋วเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัติทั้งยังแทบจะการันตีการเข้าป้ายที่ 1 รอบลีกเฟสด้วย 19 แต้มพ่วงผลต่างที่เหนือกว่าไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและก็แอตเลติกบิลเบาที่ตามหลัง 3 แต้มถึง 7 ประตูเลยทีเดียวขณะที่ยักษ์ใหญ่ขวัญใจมหาชนอย่างแมนยูยังไม่แพ้ใครแต่เก็บไปทั้งสิ้น 15 แต้มโอกาสเป็นไปได้มีทั้งจบอันดับสูงสุดอยู่ที่ 2 เข้ารอบอัตโนมัติหรือกรณีที่เลวร้ายที่สุดก็คือหลุด8อันดับแรกไปเพย์ออฟฐานะทีมวางต้องเหนื่อยแข่งเพิ่มอีก 2 นัดในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามนะฮะผมทีมปีศาจแดงของโค้ชหนุ่มโรเบนอาโมริมเองนั้นยังคงกุมชะตากรรมไว้ในกำมือของตนเองถ้านัดสุดท้ายคือวันพฤหัสบดีที่ 30 มกราคมบุกชนะ FCSB จากโรมาเนียจะเข้ารอบโดยที่ไม่ต้องลุ้นผลคู่อื่นเลยและถ้าแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะเยือนโรม่า แอตเลติกบิลเบาเย่าวิกตอเรียพิกเซนพร้อมใจกันสะดุดก็จะขยับขึ้นมาจบที่ 2 ในครั้งนี้ทันทีนะกลับกันถ้าเกิดว่าพลาดท่าพ่ายแพ้ขึ้นมานั้นแมนยูเองก็มีสิทธิ์จะถูกทีมอื่นๆปาดหน้าจนหล่นเข้าไปสู่พื้นที่เพลย์ออฟส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์เองอีกทีมแดนผู้ดีมีเงื่อนไขที่คล้ายกับผีแดงเพียงแต่ว่าได้เปรียบเล่นในบ้านพบกับอัลส์บวกรองบอลจากสวีเดนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้สำหรับทีมที่ตกรอบแล้วมีอยู่ 7 รายเซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือนิชสโมสรในลีกเอิงภายใต้การบริหารโดยอีนีออสผู้ที่ถือหุ้นร่วมของแมนยูเก็บไปได้เพียงแค่ 2 แต้มในครั้งนี้เท่านั้นโดยสรุปสถานการณ์ในศึกยูโรปาลีกรอบลีกเฟสในฤดูกาล 2024 เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัติคือลาซิโอมี 19 แต้มผลต่างบวก 13 การันตีเพลย์ออฟทีมวางเป็นอย่างต่ำแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนี 16 แต้มผลต่างบวก 6 แอตเลติกบิลเบาจากสเปนผล16 แต้มผลต่างบวก 6 แมนยูจากอังกฤษ 15 แต้มนะฮะผลต่างบวก 5 รียงจากฝรั่งเศส 14 แต้มผลต่างบวก 8 สเปอร์จากอังกฤษ 14 แต้มผลต่างนะครับผมคือบวก 5 อันเดอเรสจากเบลเยียม 14 แต้มผลต่างบวก 3 FCSB จากโรมาเนีย 14 แต้มผลต่างบวก 3 การันตีเพลย์ออฟไม่มีทีมวางเป็นอย่างต่ำกาลาตาสลายจากตุรกี 13 แต้มผลต่างบวก 4 โบโดกิมนะฮะหรือนอร์เวย์ 13 แต้มผลต่างบวก 3 แล้วก็ วิกตอเรียพิกเซนจากเช็กเกีย 12 แต้มผลต่างบวก 3 โอลิมปิกอสจากกรีซ 12 แต้มผลต่างบวก 3 แรงเจอร์จากสกอตแลนด์ 11 แต้มผลต่างบวก 5 อาร์เซ็กจากเนเธอร์แลนด์ 11 แต้มผลต่างบวก 1 และก็อูนิองแซงส์ชิรัวเบลเยียม 11 แต้มผลต่างบวก 1 และหมดสิทธิ์เข้ารอบโดยอัตโนมัติแต่มีโอกาสไปเพลย์ออฟกับทีมว่างอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมจากเนเธอร์แลนด์ 10 แต้มผลต่างบวก 7 PAOK จากกรีซ 10 แต้มผลต่างบวก 4 เรอัลโซสนัดจากสเปน 10 แต้มผลต่างบวก 2 มิเชลรันจากเดนมาร์ก 10 แต้มผลต่างบวก 0 อัลฟบวกสวีเดนผล10 แต้มผลต่างบวกลบ 2 โรม่าอิตาลี 9 แต้มผลต่างบวก 2 เฟเนวารอชฮังการี 9 แต้มผลต่างลบ 1 เฟเนบาเซ่จากตุรกี 9 แต้มผลต่างลบ 2 เบซิตัสตุรกี 9 แต้มผลต่างลบ 1 เปอร์โตจากโปรตุเกส 8 แต้มผลต่างบวก 1 และก็หมดสิทธิ์เข้ารอบอัตโนมัติแต่ว่ามีโอกาสไปเพลย์ออฟเรียกว่าไม่มีทีมวางในครั้งนี้ก็เชเวนเต้จากเนเธอร์แลนด์ 7 แต้มผลต่างลบ 2 บราก้าโปรตุเกส 7 แต้มผลต่างลบ 4 ฮอฟเฟนไฮม์จากเยอรมัน 6 แต้มผลต่างลบ 4 แล้วก็มัสคาบี้ ชาวาเฟรชจากอิสราเอล 6 แต้มผมต่าง-8 ในครั้งนี้นะฮะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าแมนยูของเรานั้นก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นจุดธูปภาวนากันซะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ